สวัสดีครับ ผมเซลล์อันจากไอออนศรีนครินทร์นะครับ วันนี้อาจจะมาคลิปตอนดึกนิดนึงครับ ผมจะพามาดูฟีเจอร์หนึ่งครับในตัวรถ Aion V นะ เป็นฟีเจอร์ที่แถมมากับตัวรถเลยนะครับ ตัวนี้ผมว่าจำเป็นมากนะสำหรับคนที่ใช้รถตอนกลางคืน หรือว่าเน้นใช้งาน แล้วก็ขับกลับบ้านตอนกลางคืนไปเที่ยวอะไรเงี้ยครับ ไปเที่ยวป่าภูเขาหรือทะเลอะไรเงี้ย จะเป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้จะได้เป็นไฟสูงอัตโนมัติมาให้นะครับ แล้วก็เปิดปิดอัตโนมัติ เปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติให้ครับ หรือว่าเราสามารถเลือกเปิดจากตรงก้านได้เลย เดี๋ยวผมลองแตะให้ดูว่าความสว่างประมาณไหน อันนี้คือไฟธรรมดานะครับ อันนี้คือความสว่างของเขานะครับ ส่วนอันนี้ผมเปิดเป็นออโต้ อันนี้คือจะเป็นไฟหน้าแค่แบบออโต้ปกตินะครับ ผมยังไม่ได้เปิดไฟสูงนะ อันนี้ไฟสูงเขาจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อตอนที่เราติ๊กไฟขึ้นนะครับ ตอนนี้ยังเป็นไฟธรรมดาอยู่ เราต้องติ๊กไฟขึ้นก่อน ไฟสูงเขาจะใช้อัตโนมัติในตอนที่เราขับรถเท่านั้นนะครับ ตอนที่เราขับรถเนี่ย เราขับรถไปถ้ามันมันไม่มีรถสวนมาครับไฟสูงเขาจะเปิดให้เนี่ยครับ ถือว่าสว่างมากนะครับ ถือว่าสว่างมาก ฟีเจอร์นี้ก็เป็นฟีเจอร์ที่ดีครับสำหรับลูกค้าที่ยังไม่ชินในการเปิดปิดไฟ ผมก็แนะนำให้เปิดเปิดไว้เลยนะ อันนี้เปิดไว้เลย เปิดไว้เลยครับ เราไม่ต้องไปแตะอะไรเขาเผื่อบางคนก็ขับรถที่เป็นไฟอาจจะต้องเปิดปิดเองอยู่ เราอาจจะลืมลืมว่าอ่าเปิดไฟหน้าหรือยังหรือว่ายังไม่ได้เปิดอะไรเงี้ยผมก็ผมก็ติ๊กแล้วก็เปิดปิดไว้เลยครับ อันนี้เราจะดีคือดีกว่า เพราะว่าเวลาเราขึ้นรถมาคือคือรถก็จะติดให้เลยในการขับขี่นะครับ เหมือนเดิมนะครับ รถรุ่นนี้ก็ยังมีตัวที่หลุดอยู่ครับ อย่างที่ผมพูดในหลายคลิปเลย ก็ถ้าลูกค้าสนใจครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปนี้นะ ถ้าลูกค้าสนใจก็โทรมาได้ครับ แล้วก็เดี๋ยวคุยกันหลังไมค์นะครับ ว่ามีสีไหนรุ่นอะไรหลุดบ้าง ก็เดี๋ยวตัวนี้รับรถได้เลย แต่ว่าสีอะไรเดี๋ยวเรามาคุยกันครับ สวัสดีครับ